อ่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องวาสนานำโชคเนาะค่ะมื้อนี้วาสนาจะไปตาม FC ของแม่เดือนสกาวเนาะค่ะเนาะลุงวันสายพระธุดงค์นะคะเนาะเพิ่นจะโทรมาหาแม่เดือนเนาะเพิ่นจะโทรมาหาแม่เดือนเฮาจะได้ไปตามรับชมรับฟังแนวทางเลขวิ่งเลขคู่หรือเลขเพิ่นจะมาตูใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะตามวาสนาไปเลยค่ะ
ทุกอย่างรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
เอาละวะละ
อ้าว
เอาเรียบร้อยแล้วบ่
อ้าวเรียบร้อยแล้วค่ะเอาเลยค่ะ
วันนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเก็บสายไฟนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดือนสกาว
เดี๋ยว ค่ะ
ขอคุยเป็นภาษาอีสานเนาะก่อนเนาะ
อย่าเสียงดังค่ะ
วันนี้ ก็ลุงก็สิตั้งไอ้ ในคลิปของไอ้ที่ลงคลิปเจ้าตั้งชื่อว่าไอ้ลุงวัน
ลุงวัน
เด็ก ลุงวันเด็กวิ่งสายพระธุดงค์
ลุงวันเอาปากกามาแน่ไฟฟ้า
มันจะได้รู้ว่าเป็นแบบไหนแบบไหน
ลุงวัน
เด็กวิ่งสายพระธุดงค์นะ
ค่ะ ลุง
เรียบร้อยแล้วบอก
ค่ะลุงวัน เลขวิ่ง สาย พระธุดงค์ ค่ะ
มาเนี่ยเพราะเป็นไปเป็นมาก่อนเนาะมันจะสิหูต้องย้อนความหลังจักหน่อยก่อนเนาะ
จ้า
ผมแม่นมาสิบอกว่าเอาเด้ตัวนี้ไปผู้ใดเขาสิไปเชื่อถือเขาก็ต้องว่ามีที่ไปที่มาก่อนนั่นบ่
แม่นค่ะแม่นถูกต้องที่สุดแล้ว
เอาวันนี้อัดคลิปได้ว่าลุงจะตั้งใจว่ากันมันรู้ๆยังไงก็ขอโทษขออภัยนะ
ค่ะ
เพราะว่าลุงไอ้สูบยามาตั้งเป็นบ้าวอยู่เนี่ยอายุ57 58 ปี เลยมาเซายาบางปีเดียวบาด ไอ้เสียงมันอาจจะรู้ว่าจะบอกอย่างนี้อาจจะบ่เข้าใจสิก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไอ้ FC ที่ ติดตามของซ่องเดือนสกาวจักหน่อยเนี่ยเด้อ อันเนี้ยแบบว่าอาจจะว่าจะบ่เข้าใจว่าเขาบอกอย่างคือรู้ว่าอาจจะบ่เข้าใจ วันนี้เขาเรื่องของเขาเนาะเดือนสกาว
จ้า
บ้านนี้สมัยนั้นลุงนะอายุไอ้ก็มาทำงานอยู่กรุงเทพเพื่อเก่านะมาสอบรถสอบได้อยู่กรุงเทพ บ้านนี้ก็ครบอายุ20 ปี ไอ้อาเพิ่นก็ได้มาตามว่าวันเอ้ยกลับไปบวชให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่จักหน่อยนะพ่อได้เฮ็ดกองบุญกองบวชหาคนอีสานเนาะมันจะเป็นแบบนั้นให้ลูกหลานบวชให้แม่นบ่เดือนสกาว
แม่นค่ะ
บ้านนี้หลวงพี่ไอ้บ้านไอ้ลูกมันก็บวชมาตั้งอายุ20 ปีเป็นบ้าวนะ บ้านนี้ก็บวชมาได้เดือนตั้งปี2528อายุครบ20 ปี ก็บวชมาเรื่อยๆบวชมาได้5 พรรษาบาดนี้ก็ได้มาหูจักกับหลวงพ่อไอ้เพิ่นเป็นสายพระธุดงค์ไอ้นี่นะไอ้เดือนสกาว
ค่ะ
ก็ได้ติดตามเพิ่นสมัยก่อนเจ้าอาสิว่าถ้าได้นั่นนะถ้าได้หูดอกแล้วก่อนได้เป็นเลข7 โตอยู่ก่อนจังสิมาออกเลขเป็น6 โตแม่นบ่ดอก
โหเกิดค่ะ
สมัยนะ บัดก่อนไม่ออกนะวัดที่นึงออก7 โตก่อนจะมาเป็น6 โตเขาเดี๋ยวนี้
ค่ะ
บาดนี้ก็ได้เห็นว่าอาจารย์เพิ่นโอ้ยเรามาเห็นเด็กแม่นแท้เป็นลูกศิษย์เพิ่นน่ะแต่ว่าเขาเป็นมาบ่สนใจดอกถ้าญาติหยอกญาติโยมอย่างเพิ่นมาหาเพิ่นเนี่ยเอาของมาถวายมาถือเลขถืออย่างเขาเป็นว่าวเขาเป็นพานนุ่มเขาก็บ่ได้สนใจนะเพิ่นดอกเพิ่นว่าเดือนสกาวเป็นลูกศิษย์เพิ่นไปนะ
จ้า
บาดนี้ก็อยู่ไปอยู่มาบาดก็ห่วยโอ้คนก็ได้ห่วยมันก็ดีตัวไปมาบาดนี้ก็ เลยบาดนี้เราก็อายุช่วงนั้นเราอายุประมาณบางสี่ประมาณ40 ปีลูกไอ้ ลูกไอ้ก็ประมาณ20 ปีเป็นบ่าวส่วนแล้วก็เป็นพระอาจารย์เป็นหยังแม่พระบ้านเขาเอิ้นเนี่ยครูญาซาเนาะ
ค่ะ
เอา บาดนี้ก็ได้คนได้สูตรเลขสูตรนี่หยังมาแล้วก็เว่าให้ฟังไอ้หยังแน่บาดนี้ก็ได้มา บาดนี้บาดมันสิมีลูกศิษย์พอดีผู้หนึงกว่าที่เป็นลูกนะบาดเดี๋ยวนี้พ่อใหญ่เรา ก็เสียแล้วแม่เราก็เสียพระแต่เราก็ไปแล้วนะบาดนี้เราอายุ70
ป้อนยาแม่เนี่ย
ปีเราได้มอบตำรานี่ให้ลุง
ค่ะ
ที่เว่าอยู่ดีบาดนี้ก็ได้เลขได้ดีมาบาดก็ได้เบิ่งมูเจ้าลงคลิปแน่ไปหาปู38ปู72ปู นี่ยังหา78ปูไอ้ยังแน่กับเบอร์ไปพอสองพอสักยังแน่ไอ้รู้ก็ติดตามเบิ่งมาเรื่อยๆนะ
ค่ะ
แต่เห็นเต้าได้พวกเขาว่ายังพ่อแม่นว่ายังปู40กับพวกเขาว่ายังปู578กับโดดเขาได้เขาบอกมันบอกปฏิปต่อให้แม่นางมันบ่ดอก
ค่ะ
เอาแล้วว่าในบรรทัดเขาจะบอกเอาบรรทัดเขาจะไปพาเขาที่นี่บัทิตไปบาเนี่ยมันก็ได้ว่ารู้ก็ได้ว่าบ่ต่อเนื่อง
แมนค่ะแมนแมน
ว่า แต่เลยบ่ต่อเนื่องเจ้าถือ3 4 5 แสนลูกก็เบิ่งโอ้ไปได้ใส่มาเนาะทั้งอย่าตะกาวแล้ว ลูกก็ได้ว่าอยู่บ่ไอ้เบิ่งในคลิปเจ้าแต่เป็นบ่ดอก
ค่ะว่าเขาก็มีแนวทางดีๆเฮาอยู่นี่ล่ะ
มือเด็กออกมือ นั่นน่ะมือเด็กออกมืออย่างมูเจ้ากับเจ๊ดอกเจ๊แดงกับเบิ้งกับพากันเฮ้โอ้มีความสุขกันอยู่ตัวเราคิดในใจลูกครับพวกเขามาดอกแต่ก็จะมาเบิ่งซื้อดอกกันนะมาเบิ่งตอนแรกกันนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอา บาทนี่เลขมันเป็นแบบนี้เอาเข่าเรื่องได้บาทเพราะว่าเลขมันเป็นแบบนี้เนาะ
ค่ะ
คือว่าคุยกับไอ้อาจารย์เพื่อนนี่นะเพื่อนเป็นรุ่นพี่เนี่ยเพื่อนได้มานับกันเพื่อนบอกว่าเอาซี่ไอ้วัดเลยว่าท่านอาจารย์วัดเลยเอาเจ้าเอาซี่ซะ เจ้าไปลงเป็นน้องไม้ห้องเดือนสกาวไปขอเป็นพระเอกเพื่อนน้องเบิ่งดูว่าท่าน ก็ว่าเอาจังไหนดอกอาจารย์มาเนี่ย คือว่านี่เด็กเขาสิให้เราไปวิ่งเนี่ยให้เราไปวิ่งนี่2 โตมาโต2 โตมาโต2 โตมาโตมัน มันเหลืออยู่อีก7 งวดปี65เขานี่เป็นบ่หรอก
ค่ะ
มันสิเหลืองวด1 ตุลา16 ตุลา1 พฤศจิกา16 พฤศจิกา1 ธันวาเดี๋ยวก็16 ธันวาเดี๋ยวก็30 ธันวารวมแล้วเป็น5 6 7 งวดระหว่างสิ
ค่ะ
ป่านนี้เอาเลขวิ่งให้เดือนสกาวไปลงเลยแต่ในงวดนี้เป็นงวดแรกมัน7 งวดนะแต่จะให้ถือไปทั้ง7 งวดได้ก็ว่าแบบนี้ สิให้ถือไปทั้ง7 งวดก่อนปี2566
ค่ะ
17 มกราวันนี้ถึงจะให้เป็นเลข2 ตัวให้เดือนสกาวนี่ไปลงคลิปให้ญาติพี่น้องที่ติดตามคลิปของไอ้เดือนสกาวว่าแต่นว่าแบบนี้นะ
จ้าจ้าจ้า
ป่านนี้รู้กันได้เสียวไปตามเพื่อบอกว่าเอาเลขวิ่งไปก่อน
ค่ะ
ถ้าว่าเนี่ยติดตามกันไปเรื่อยๆงวด1 งวด2 งวด3 งวด4 งวด5 งวด6 งวด7พอสิ้นปี2565ขึ้น2566บาทเนี่ยสิมีเลข2 ตัวเลข3 ตัวจังไรจังว่ากันเนาะเดือนสกาวจังว่ากันไปไหมเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
บัดนี้เอาแล้วเอาเตรียมปากกาเอาเตรียมปากกงเตรียมปากกาซะว่าเนี่ย
จ้า
ว่านี่บนอย่างเดียวบ่มีบ่ต้องไปว่าเอ้ยเลขล่างเลขกันนั่นอันนี้บ่มีมีบนกับบนอย่างเดียวเลย
ค่ะ
เอาว่าได้4 กับ 7
4 กับ 7ค่ะ
วิ่ง4กับวิ่ง7
ค่ะ
บาทนี้สิมาดึงเนี่ยในตัวเดียวเนี่ยบาทนักๆจักน้อยเนี่ยคือขันคือดึง7อันนั้นเป็นตัวเด่นน่ะเป็นตัว
ค่ะ
บาทนี้พ่อแม่ไปพิมพ์เลข4ได้เดือนสกาวพ่อแม่บอก FC ได้บอกไอ้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องบ้านเขาแน่ไปว่าก็ตามแต่พ่อแม่บ้านสิไปพิมพ์เลข4
ค่ะ
7มันบ่มาเดือนสกาววันก็เป็นเลข4นั่นนะแต่เพราะนั้นแต่ว่าอาจารย์เขาสิดึงมาไหนว่าเนื้อก็จะมันมา2 กับ 3มันสิยกตัวอย่างมันบ่
ค่ะ
บาทเขาสิดึง3มาเป็นตัวเด่นตั้งแต่ไหนให้หายังหาผู้ใดได้เลขดีได้ยังเอามาใส่กับ3ซะ แล้วก็สิบวกแต่ว่าบ่เป็นมาปฏิม2ได้งวดนึงงานกันจังซี่ละ
ค่ะ
ว่าก่อนต้องให้วิ่ง0 กับ 2แล้วก็จับ2มาเป็นเลขก่อน3 3 2แล้วก็ให้วิ่ง2ให้ว่า2มาตัวเทิงแต่0 ก็บ่ต้องพิมพ์แบบนี้นะยกตัวอย่างบ่แม่นว่าไปวิ่งแต่7แล้วไปพิมพ์4บ่แม่นสั้น
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นให้เดือนสกาวอธิบายให้ FC ให้พี่น้องเพื่อที่ติดตามคลิปของเดือนสกาวนี่นะนี่นะ เป็นงวดแรกน้องเบิ่งแน่นอนนะจังไงกับโบอยู่
ค่ะ
อันนั้นเดือนสกาวว่านี่ ก็มีตอนนี้นะก็มี4กับมี7นี่นะแต่ว่าอาจารย์เพิ่นดึง7ให้เป็นตัวเด่นแน่เท่านี้
ค่ะ
เลขมันสิซ้ำกันครับบ่ไปสนใจดอกครับสำนักหรือเพราะว่าเลขมันก็มีแค่10ตัวอาจารย์ต้องบอกแม่นว่าเราเดือนสกาว
แม่นค่ะมันก็สามารถซ้ำกันได้
มันก็มี 1 2 3 4 5หลวงพ่อท่านก็ว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 0มันก็มี10ตัวเท่านี้ ไอ้หลวงพ่อยังสิมาลงว่าตรงกับของเขาก็ตามแต่เพราะว่าคน10คนน้อยคนเด็กมันมี10ตัวก็ต้องมาตกกันแน่หลวงพ่อบางสิแม่นบ่ดอก
แม่นค่ะ
แต่ต่อไปบาต่อไปว่าขนาดไปสิถือเส้นไปจิตก็การในงวดที่มันตกกันก็ถือว่า ตรงไป งวดที่บ่ตรงกันมันก็จะได้ฮู้ไผเป็นพระเอกไผสิเป็นพระเอกไผสิบ่เป็นพระเอกก็ฮู้กันมันก็ดีแยกย้ายกันออกไปดอกแต่ละงวดเขาบอกว่าเท่านั้นงวดไหนมันตรงก็ถือว่ามันถือว่ามันตรงกันไปบ่แม่นว่าเขาสิเอาเลขผู้ใดมาไอ้เลขอาจารย์นั่นเลขสำนักนี่มาลงน้ำกันบ่แม่นหลวงพ่อว่าแบบนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะว่าเลขมัน10 โต10 โตมันก็ต้องมีล่ะคนเฮามันก็ต้องมีมันตรงกันเป็นบ่เดือนสกาวหลวงพ่อเราว่าเป็นบ่เนาะ
ค่ะ
นั่นนะให้เข้าใจตัวนี้นะเนี่ยบานเนี่ยเอฟซีพวกเขาจะโอ้ยเอาเลขแต่นั้นมานี่บ่แม่นก็ถือว่าเลขมันมีตัวนี้นะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เลขมันก็มี10 ตัวที่มันออกนะแต่มันก็ต้องตรงกันนะคนร้อยคนพันคน ที่บ่ให้เลขตรงกันจะตรงกันเป็นไปบ่ได้เนาะเดือนสกาว
จ้า
แต่ว่าบาทนี่ก็เบิ้งไปเรื่อยๆงวดหนึ่งงวดสองงวดสามเดี๋ยวบาทมันสิมาบ่ตรงกันดอกบาทไปพี่น้องบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเดินซื้อใส่ก็ตามแต่ที่ติดตามคลิปของสกาวก็จะได้ฮู้ดอกบาทงวดต่อไปบ่ตรงกันดอกก็เบิ้งเอารถไปสิแม่นไปสิบ่แม่นบาทเป็นบ่เดือนสกาว
จ้า
วันดูก็มีตอนนี้เด้ก็บ่มีหยังก็ขออวยพรให้ ไอ้เดือนสกาวคลิปของเดือนสกาวช่องยูทูบของเดือนสกาวคนในกรุงเทพเนี่ยก็ติดตามได้อยู่ทั้งบ้าน เนาจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ก็เบิ้งของเดือนสกาวได้อยู่
ค่ะ
แต่ว่าขอให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศเนาะที่ติดตามไอ้ของช่องของเดือนสกาวก็มีความสุขความเจริญเด้อ
ค่ะ
แล้วอย่าลืมเลขของไอ้หลวงพ่อไอ้สายพระธุดงค์เนี่ยลุงวันสายพระธุดงค์เลยนะถ้าพ่อแม่พี่น้องไปหาพระอาจารย์หรือว่าไปหาพระก็ตามแต่ได้เลขตัวใดมากแต่ขอเอามาประกบใส่เลขสองประตูสองตัวนี่4 กับ 7นี่นะ
ค่ะ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านเฮาหรือบ้านอะไรก็ตามแต่อาจจะเหมือนนี่เหมือนสินได้ก็ขอให้ติดตามคลิป ยูทูบช่องของหน่อยเดือนสกาวที่ไปเรื่อยๆจะได้เห็นว่าเลขไอ้ ของลุงวันของสายพระธุดงค์นี่สิแม่นหรือบ่แม่นสิเป็นความจริงบ่กะขอพิสูจน์เป็นงวดนี่เป็นงวดแรก
ค่ะ
ไอ้พี่น้องว่าเนาะติดตามไปเรื่อยๆสิได้ฮู้ว่าตอนใดว่าก็เขาเรื่องเขาเล่าไปหมอรับกำลังสิม้วนๆไปเราเบิ่งไปส่วนดาใกล้สิจบผู้ใดสิได้ฮู้ได้ผู้ใดเป็นพระเอกไปเป็นตัวโกง
ค่ะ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 
ไอ้บ้านทุกขอให้เดือนสกาวได้ FC ที่พวกนี้ทั่วประเทศมีความสุขความเจริญบ้านนี้ทุกปฏิไปขับรถทำมาหากินต่อบากติขอติดตามเดือนสกาวไปเรื่อยๆคือเก่าเด้อเดือนสกาว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากเดือนสกาวครับครับ
ขอบ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับ เลขลุงวันสายวิ่งพระธุดงค์เนาะเมื่อกี้นี่เพิ่นก็บอกไปแล้วเดือนสกาวกาสิมาย้ำให้ FC ฟังจักท่านบ่ทันแต่ว่า เพิ่นนั่นเว้าเรื่องราวแต่ที่ผ่านมาตั้งแต่เลขออกมาตั้งแต่ 7 โตจนมาฮอด6 โตเพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นไปอยู่กับพระอาจารย์ท่านหนึ่งมาเพิ่นก็บวชเป็นเณรเพิ่นว่าจังซี่ จะพูดขอพูดเป็นภาษาไทยภาษาอีสานเนาะเพราะเมื่อกี้เร็วมาก ก็ ท่านก็ได้ไปบวชลุงวันเนี่ยก็ได้ไปบวชกับพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็เป็นคนทำเลขทำเบอร์อะไรนี่แหละ ปรากฏว่าท่านก็ไปเป็นเณรแล้วก็ไปท่านก็ได้ หายตายจากเราไปแล้วล่ะ ท่านก็เลยได้ตำรานั้นเล่มนั้นมา ท่านก็เลยเอามาให้บอก FC ว่า เลขน่ะ มันก็มีอยู่แค่เลขวิ่ง ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปี 65 ก็จะได้เลขวิ่งแค่ 2 ตัว มันก็จะรอบนี้ท่านก็ให้บนมา ตั้งแต่ ถ้ามันสิ้นปี 65ปุ๊บมันจะเป็นเลข 2 ตัว 2 ตัวนี้มันน่าจะเข้าคู่กัน หรือยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าช่วงนี้ให้ติดตามที่นี่ที่เดียวก่อนนะคะ คือแบบเลขของลุงวันเลขวิ่งสายพระธุดงค์เพิ่นกะมีครูบาอาจารย์แล้วก็บวชตั้งแต่เป็นเณร ตั้งแต่เป็นเณรแล้วก็ได้เข้าไปเป็นลูกศิษย์ลูกหา ก็ได้แต่ตำรามาหลังจากที่ปู่ลมหาย ไปนะคะเนาะส่วนว่าเลขวิ่งเนี่ยมันก็ให้วิ่งเด่นที่7วิ่งเด่นที่7แต่ว่ามันวิ่ง4กับ7ใช่ไหม ก็ให้เป็น7มาเป็นหลัก ให้7มาเป็นหลักเด่น แต่ว่า เราอย่าไปทิ้งที่4นะฮะ4ก็สามารถที่จะเด่นได้ แต่ว่ารอบนี้คือแบบงวดนี้เนาะงวดวันที่1ตุลาเนี่ยฮะก็จะไปให้เด่นที่7ใครมีตัวเด่นที่แบบเด็ดๆก็สามารถเอาเข้าไปคู่กับเลข7ได้เลยนะคะ แล้วก็4ก็ไม่ทิ้งนะคะ4ก็คือไม่ทิ้ง ไม่ใช่ว่าเฮ้ย มาตามนี้เนาะนะคะก็ เป็นครั้งแรกที่ลุงวันให้ใครจะเป็นพระเอก นะคะก็มาดูกันต่อไป คือคลิปนี้ของลุงวันนี้คือพระธุดงค์สายนี้คือให้ดูไปยาวๆอย่างต่อเนื่อง เราจะไม่ได้หายไปจากกันที่ไหน ให้อยู่ไปดูตัวเลขของเราก่อนจนถึงสิ้นปี 65 แล้วก็มาตามด้วย 66 ก็ขอลงคลิปหน้าที่นี้ก็ขอบคุณลุงวันเนาะถ้าได้ดูคลิปเดือนสกาวลุงวันเลขวิ่งสายทหาร สายพระธุดงค์นะคะ ก็ขอบคุณลุงวันผ่านมาหน้าที่ช่องของเดือนสกาวด้วยเนาะที่บอก FC นะคะผิดถูกเราก็ไม่รู้ แต่ว่าลุงวันก็ใจดีให้มาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณลุงวันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเดือนสกาวจะขึ้นตัวเลขไว้ให้ที่หน้าจอนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดีร่ำรวยทุกท่านทุกคน สวัสดีค่ะ
เอาค่ะสำหรับคลิปนี้วาสนาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เลขลุงวันเลขวิ่งสายพระธุดงค์เนาะคะเนาะ
จะมาถ่ายเอานี่
บน 4กับ 7 วิ่งเนาะค่ะเนาะ
จะมาถ่ายเอาใส่หน้าจอคือข่อยมาใส่มุม
เด่น 4เด่น 7เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะงวดประจำวันที่1ตุลา 2565เนาะค่ะเนาะ
เออ แล้ว จะให้เป็นอยู่บ่ จะให้เป็นบ่
เดี๋ยวเราก็จะมาตามอีกรอบนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
เอาอยู่ โทษครับโทษครับ